สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ครับเราสองคนอยู่กันที่ PIGER WORKS Store สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวกางเกงยีนขาสั้นทั้ง สาม ทรงของ PIGER WORKS ครับผม
มีทรงอะไรกันบ้างนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ
อ่าครับผม
ตัวแรกนะครับจะเป็นทรง number สอง เอ นะครับ Five Pocket Short นะครับผม
อ่าครับผมทรงที่สองครับ number สอง บี ครับผม Carpenter Short ครับ
และทรงที่สามนะครับที่ออกใหม่มาเลยนะครับ number สอง อี Double Knee Short ครับผม
อ่า ครับผมก็ทั้ง สาม ทรงก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของขนาดสัดส่วนต่างๆครับรวมไปถึง pattern การตัดเย็บ pattern กระเป๋าครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ครบทั้ง สาม ทรงเลยครับ
ใช่ครับเริ่มกับตัวแรกของเราเลยในทรง
อ่าสองเอ
สอง เอ สำหรับในทรง สอง เอ ของ PIGER WORKS เราเนี่ยสามารถเลือกผ้าได้ตั้งแต่ออนน้อยสุดคือ
ครับผม
สิบสอง ออนไปถึงตัว
อ่า
ยี่สิบเจ็ดออนอย่างยี่สิบเจ็ด
อ่ายี่สิบเจ็ดออนนี่อย่างตัวที่ผมถืออยู่นี่ครับยี่สิบเจ็ดออน
ทีทีที นี่เลยครับผม ซึ่งรายละเอียดของกางเกงยีนตัวของขาสั้นเนี่ยก็จะเรียกว่าเหมือนกับตัวขายาวของเราเลยในทุก detail
อ่าครับผม ทรง สอง เอ เนี่ยจะเป็นทรงในสไตล์คลาสสิกยีนหรือที่เราเรียกว่า Five Pocket ครับก็คือมีกระเป๋าทั้งหมด
Five Pocket
ห้า ใบครับก็จะมีด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม ครับแล้วก็ด้านหลังอีก สี่ ห้า ก็รวมเป็น ห้า กระเป๋า Five Pocket นั่นเองครับผม
ครับผมสำหรับทรงขาสั้นของ PIGER WORKS เราเนี่ยเราก็จะมีการปรับ detail นะครับในเรื่องของ pattern เนี่ยให้ช่วงขาเนี่ยมันมีความสบายกว่าทรงขายาวปกติของเรา
อ่า อ่าใช่ครับเพื่อให้มันมีความใส่สบายแล้วก็ดูเป็นขาสั้นมากขึ้น
อ่า
ไม่ได้เหมือนการนำขายาวมาตัดขาเนาะ
เรียกว่าเป็น pattern ของเขาเลยนะครับสำหรับตัวขาสั้นเองนะครับ
ครับผม อ่า สอง เอ เนี่ยก็สามารถเลือกได้ทุกผ้าเลยไม่ว่าเพื่อนๆชอบ detail ของผ้าไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยครับการตัดเย็บเนี่ยแล้วก็ป้ายหนังวัสดุกระดุมต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกับขายาวทั้งหมดเลย
แล้วก็มาต่อกันสำหรับตัวที่สองกันเลยนะครับ
อ่าครับผม
ตัวนี้ก็คือทรง สอง บี ครับผมนี่
สองบี หรือ Carpenter Short นั่นเอง
ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากใส่ทรงที่มีลูกเล่นมากขึ้นตัวนี้ก็จะเป็นทรงขาสั้นในสไตล์ทรงช่าง
อ่า อ่า Carpenter ก็คือช่างไม้ครับผมก็จะเป็นทรงที่ inspire มาจากกางเกงยีนของช่างไม้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่างไม้ที่ออกแบบมาในรูปแบบขาสั้นครับซึ่งก็จะมี
สั้น
pattern กระเป๋าต่างๆที่ออกแบบมาสำหรับใส่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์การช่าง
อ่า ตัวกระเป๋าด้านหน้านะครับสองกระเป๋านี้ก็จะเป็นแบบ pad pocket หรือกระเป๋าแบบปะลงมาด้านหน้า
อ่าครับผม
แล้วก็มีตัวฟังก์ชันต่างๆที่เป็นกระเป๋าเล็กๆอยู่ด้านในนะไว้ให้เพื่อนๆได้ใส่ของต่างๆสำหรับในฟังก์ชันของทรง
อ่า ก็ต่อ
สอง บี เนี่ย
ครับ
เราก็อิงมาจากทรงช่างไม้ที่เป็นขายาวนะครับ
อ่าครับผม ก็คือทรง number สิบนั่นเอง
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีกระเป๋าในรูปแบบเดียวกันครับรวมไปถึงทรงกระเป๋าด้วยทรงนี้ก็จะเป็นทรงกระเป๋าของ
กับ
number สิบครับที่จะมีความโค้งเป็นแบบนี้
คล้ายๆใบโพนิดนึงแต่อ่าคล้ายๆใบโพครับ
ใบโพอ่าใช่ครับผม มีช่องสำหรับไว้ใส่ค้อนใส่ตะปูหรือเพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการใส่อุปกรณ์ต่างๆของเพื่อนๆได้เช่นกัน
ใช่ครับแล้วก็เป็นทรงที่ค่อนข้างจะแฟชั่นและก็เท่มากๆในทรงนี้พูดถึงตัว
อ่า
สอง บี เนี่ยผมเพิ่มเติม detail เล็กๆน้อยๆเข้าไปตัวนี้เขาเป็นในรูปแบบด้านข้างก็จะเป็นแบบใช้จากขอบโบราณนะครับ
ครับผม อ่าจากห่อสามตะเข็บครับผม
จะไม่ได้มีริมเหมือนตัวที่เป็น สอง เอ
ก็จะเน้นในสไตล์ workwear ที่จะมีด้านข้างเนี่ยจะใช้การเย็บแบบห่อสามตะเข็บครับผม
อ่าสามตะเข็บครับส่วนพวกริมต่างๆที่เป็น signature ของรุ่นนั้นๆนะครับก็จะมาอยู่ตามพวกกระเป๋าหูเข็มขัดขอบเอวเป็นต้น
ผม ซึ่ง ทรง สอง บี ครับผมก็สามารถผลิตได้ตั้งแต่ สิบสอง ออนซ์จนไปถึง ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ครับ เพราะว่าผ้าที่หนากว่านี้ก็จะไม่สามารถห่อบริเวณด้านข้างได้แล้ว ก็เลยผลิตถึง ยี่สิบเอ็ด ออนซ์ครับผม
ครับต่อมานะครับกับทรงที่สามของเราครับหมีตัวนี้
ครับผม อ่าทรงใหม่ล่าสุดครับผมกับ
ใช่
number สอง อี ครับผม double knee short double knee ก็จะเหมือนกับทรง
เอ๊ะ
สิบเอ็ด นั่นเองที่จะมี
อ่า
ผ้าเสริมบริเวณเข่าครับผม ก็จะมีชิ้นผ้าอีกชิ้นนึงเนี่ยปะไป
ใช่ ตรงนี้นะ
ที่ด้านนี้ อ่า ใช่ครับผม
แล้วก็อย่างทรงนี้นะครับก็จะมีความต่างจากทรง สอง บี ของเราก็คือในส่วนของตรงกระเป๋าด้านหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเป็นกระเป๋าถุงเจาะลงไปคือด้านในจะเป็น
อ่า ครับผม ครับผม อ่า ครับผม
ลงไปอย่างนี้
อืมก็ยังเป็นทรงในสไตล์
นะครับนะครับ
workwear เหมือนกันครับ แต่ว่าก็จะเป็น
ใช่
workwear อีกสไตล์นึงก็คือ double knee นั่นเอง
แล้วก็ด้านหลังครับของกระเป๋าจะไม่ได้เป็น อาร์ค นะครับที่เป็นพอวหรือตัวพี
อ่า ครับผม
ดับเบิลยู ในภาษาอังกฤษตัวนี้เราจะทำเป็นตัว Two Proof หรือตัวกันอุปกรณ์แทงทะลุลงไป
อ่า บริเวณครึ่งเนี่ยครับจะมีผ้ารองอีกหนึ่งชั้นเพื่อเสริมความแข็งแรง
ซึ่งในลายด้านหลังเนี่ยมันจะตามลายสีของตัวกางเกงยีน
อ่าใช่ครับผมอย่างของผมเป็นรุ่นของ
ของเขารุ่นนั้นๆ
ยี่สิบ เอ็ม เอฟ Super Indigo ครับผมก็จะใช้การเย็บด้วยด้ายสีเดียวกับ
ครับผม
ยี่สิบ เอ็ม เอฟ Super Indigo แบบขายาวเลย
อ่า detail สีด้ายเดียวกันผมก็จะเป็น สิบแปด จี วี ก็จะใช้
อ่า
ด้ายเดินสีน้ำตาลเข้มนะครับณจุดตรงนี้
แล้วก็ทรงนี้จะมี rivet ด้วย จะมี rivet เหมือน number สิบเอ็ด ครับ ก็จะอยู่ rivet อยู่ตรงที่
ใช่
double knee ตัวที่ซับขึ้นมา
เรียกว่ายก detail ของรุ่นขายาวครับเข้ามาใส่เป็น detail เล็กๆน้อยๆบนรุ่น
อ่า
สอง อี นี้ด้วยเท่ไปเลยนะครับ
ใช่ครับผม ซึ่งทรงนี้ก็จะสามารถผลิตได้ตั้งแต่ สิบสอง ออนซ์ครับผมไปจนถึง
ครับ
ยี่สิบ ออนซ์ครับ
ยี่สิบ ออน เพราะว่าตรงนี้ครับที่บอกว่า ยี่สิบ ออนเนี่ยเพราะว่าชั้นที่เป็น double knee เนี่ยครับมันหนาขึ้นแล้วมันต้องห่อตรงสุดจุดด้านนี้นะครับทางของ
อ่าตรงนี้ครับ อ่า
PIGER WORKS เราเนี่ยก็เลยทำได้ถึง ยี่สิบ ออนครับผม
อ่าเพราะตรงนี้ก็จะห่อด้านข้างเหมือนกัน
ใช่ครับเรียกว่าสามรุ่นเนี่ยก็สามสไตล์เลยนะครับผม
อ่าใช่ครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไป match mix and match แต่งตัวกันได้อย่างหลากหลายเลย
ใช่แล้วครับ
ใส่สบาย ใส่เที่ยว ใส่เดินเล่นเนี้ยเข้ามากๆครับผม ในหลายๆลุคเลยครับผม
ครับผมและสำหรับในปีนี้และช่วงนี้นะครับ PIGER WORKS เราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมประกวดกางเกงยีนเฟดขาสั้นขึ้นนะครับผม
อ่า ครับผม อ่าเรียกได้ว่าเป็นการประกวดปั้นเฟดกางเกงยีนขาสั้นครั้งแรกของเราเลยครับผม ซึ่งเพื่อนๆที่มีกางเกงยีนขาสั้นของ PIGER WORKS อยู่แล้วครับ ก็สามารถใช้ในการลงแข่งได้ด้วยครับ ขอเป็นเพียงกางเกงยีน PIGER WORKS ขาสั้นที่ยังมีสีเข้มอยู่ ยังไม่ได้ผ่านการเฟดครับผมเป็นรุ่นใดก็ได้ก็สามารถใช้ในการลงแข่งได้ครับผม
ครับ
แล้วก็นำกางเกงยีนมาถ่ายรูปส่งเราว่ากางเกงยีนเนี่ยยังใหม่อยู่พร้อมกับติด
อ่า
แฮชแท็ก พี ดับเบิลยู Short แค่นี้ครับผม แล้วก็ไม่ต้องส่งอัปเดตรายเดือนด้วยครับ ก็จะรับสมัครกันตั้งแต่วันนี้ครับผมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หลังจากนี้ก็ไม่ต้องส่งรูปเลยครับแล้วก็ไปส่งกันอีกทีในตุลาคมปีสองพันยี่สิบหก
ครับผม ปี
ปีหน้าเลยครับผม
หน้า และเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่มีและสนใจอยากจะลงแข่งนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาชมตัวจริงนะครับที่
อ่า
PIGER WORKS Store นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือใครสะดวกนะครับไปที่สาขานนทบุรีนะครับช็อปใหญ่ของเราและสอบถามกันเข้ามาได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับทุกช่องทางของ PIGER WORKS เลยนะครับ
อ่าครับผม อ่า อ่าครับผม ขาสั้นทั้งสามทรงของเราครับ ทั้งผ้าตั้งแต่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ออนซ์ก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกกันอย่างหลากหลายหลายสไตล์เลยครับผม
อย่าพลาดนะครับเพื่อนๆกับกิจกรรมดีๆและกางเกงขาสั้นสวยๆของ
อ่า
PIGER WORKS เราครับ
อ่า ครับผม
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ
ครับผม
คลิปต่อๆไปของเราเป็นอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ